Mercedes EQS คันนี้มีความน่าสนใจมาก
จะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz
Daylight ผมเนี่ยจะเป็นเกลียวมาก ตรงนี้คืออะไร นี่ ล้อลวดลายเขาจะแปลกๆ คันนี้ถ้าเกิดไฟหมดเกลี้ยงเลย ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบเอ็ดเอ้ยมันดูล้ำๆดี
ไม่มีอะไรเลย มีแค่จอ Hyperscreen
เป็น touch screen เล่นไม่ถูกเลยอะชัดมากคุณดู เห็นป่ะ ราคาไม่เบานะ แต่ก้านไฟก้านเกียร์เนี่ยเหลือประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของวิ่งได้ราวๆ สี่ร้อยสิบห้าโลวางของได้เยอะ ความอเนกประสงค์คุณผู้ชมเขาอาจจะไม่ได้ดูหรูหราเหมือน S-Class legroom เยอะมาก นั่งไขว่ห้างสบายๆ แต่รู้สึกว่า นี่ โอ้โห วันนี้พิเศษอีกคันแล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยจอใหญ่ ๆ แบบนี้เขาเรียกว่า Hyper Screen นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ แต่มีอ่าเขาเรียกว่าข้อสังเกตนิดนึง เดี๋ยวพาไปไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ ดับก่อน โอ้โห ดูเสียง ดูประตงประตู ฟืด ไม่ต้องสงสัยรุ่นอะไร จอขนาดแบบนี้ วันนี้นะครับผมอยู่กับ Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus นะครับก็เป็นรถไฟฟ้าเขาเรียกว่ารุ่นแรกนะของ Mercedes-Benz ที่พัฒนาบนแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ต่อยอดจากตระกูลไหนใดๆทั้งสิ้น ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้นะ ผมอยู่กับ Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus นะครับ ก็ไม่ใช่ Mercedes-Benz นะ ไม่ใช่ Mercedes AMG ด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษนอกเหนือจาก Benz นอกเหนือจาก AMG เลยเป็น Mercedes EQS นะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้มีความน่าสนใจมาก คือถ้าเกิดจะให้ลง detail ลึกๆ แบบจัดเต็มเนี่ย น่าจะต้องใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงเลย เพราะว่าความเป็นรถไฟฟ้า ความเป็นรถที่มีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะครับ ความทันสมัยเขามีจัดเต็มจริงๆ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาชมรอบคันกัน เพราะ Cokey P ยังไม่เคยพาชมรอบคันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าภายนอกภายในเป็นอย่างไร น่าสนใจขนาดไหน ตอนนี้คันที่รีวิวเนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่ประกอบนอกประเทศนะครับ ยังไม่ใช่ประกอบในประเทศแต่ภายในปีนี้นะ หกห้า เนี่ยทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยก็บอกว่าจะตั้งลายผลิตแล้วนะ คาดว่าน่าจะประกอบภายในปีนี้แหละ แล้วก็ราคาเปิดตัวเขาบอกว่าไม่เกิน แปด ล้าน น่าจะ เจ็ด ล้านกว่าๆนะครับ ความน่าสนใจของคันนี้ชาร์จไฟเต็มๆนะฮะ คุณวิ่งได้ระยะทางราวๆแบบ หกร้อย ไปปลายถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จครั้งหนึ่ง ใครขับประหยัดประหยัด เจ็ดร้อย กว่า ใครขับแบบตีนผีหน่อยหนึ่งนะ หกร้อย นิดๆ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ดี เพราะแบตเตอรี่เขาใหญ่มากๆ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ hours นะครับ น่าสนใจขนาดไหนก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย แล้วก็ตอนนี้ซูเปอร์กาแฟ Coffee Rich เขาเปลี่ยนซองแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่
ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
และ Eco Blue สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสง Eco Blue เพื่อชีวิตที่เย็นกว่า เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะ ไปดูรีวิวรอบคัน Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus กันเลยนะครับ ว่าน่าสนใจขนาดไหน นี่ผู้ชมอย่างแรกเลย ความเป็น Mercedes นะฮะ ต้องเรียกว่า Mercedes อย่างเดียวนะ เพราะอันนี้ก็คือ Mercedes EQS นะครับ แม้ว่าจะอยู่ใน Mercedes-Benz ก็ตามนะครับเขาคือรถไฟฟ้าที่ทั้งแพลตฟอร์ม ทั้งเรื่องของการดีไซน์ ทั้งเรื่องของอะไรต่างๆ ล้ำสมัยมากๆ แล้วก็รุ่นนี้เขาไม่ได้ใช้พื้นฐานเดียวกันกับรุ่นอื่นๆเลย แม้ว่าจะเป็น EQS หลายคนบอกว่าพี่โค้ก เขาคือแพลตฟอร์มเดียวกันกับ S-Class หรือเปล่า ไม่ใช่ รถยนต์คันนี้พัฒนาเพื่อการเป็นรถไฟฟ้าตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ในส่วนของตัวถังคันนี้นะ ถ้าเกิดคุณเทียบกันแม้ว่าจะเป็น EQS นะครับ แต่ความยาวโดยรวมนะ ความเขาเรียกว่าความโอโถงความหรูหราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปทางโทน S-Class แบบนั้น อันนี้ลุคสปอร์ตนิดนึง คือตัวถังเขาจะคล้ายๆพวก ซี แอล เอส เขาจะคล้ายๆพวกแบบตัว จี ที อะไรประมาณนั้นนะที่เป็นแบบ สี่ ประตูแต่ตัวเสา C เนี่ยจะ slope ไปจนถึงท้ายด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะเขาเรียกว่าหนาๆหน่อยนึงนะครับ จะเป็นสไตล์แบบรถสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนึงนะ ความน่าสนใจของรุ่นนี้ผมจะพูดถึงเรื่องสเปคก่อนละกัน Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus เนี่ยนะครับเขามาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ hour นะครับเขาเคลมมาว่าชาร์จไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มๆเลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่การใช้งานนะ บางคนตีนผี บางคนใช้โหมดสปอร์ต บางคนใช้แบบขับเร็วๆ เยอะๆหน่อยก็อาจจะลดหลั่นกันไปนะ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้ แต่ผมถือว่าอาตีไป หกร้อยห้าสิบ เลย ก็ยังไกลอยู่ดีนะครับ แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ hour เนี่ยนะ ใช้จริงก็ประมาณอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์คันนี้มอเตอร์เดี่ยวนะฮะ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มอเตอร์เดี่ยวให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมมาที่ หกจุดสอง วินาทีเท่านั้นเองนะ top speed อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แต่เวลาคุณเลี้ยวเนี่ย ล้อหลังเลี้ยวด้วย มันทำให้วงเลี้ยวเนี่ยนะแคบลง แล้วก็การกลับตัว การกลับรถเนี่ยง่ายดายคล่องตัวมากๆนะ ก็คือเลี้ยวสี่ล้อนั่นเองนะ ช่วงล่างเขาเป็น Airmatic นะ ถุงลมปรับสูงได้ ซึ่งความสูงเนี่ยยกได้สูงสุดประมาณ ยี่สิบห้า มิลเลยนะฮะ แต่มันมีหลายเงื่อนไข เช่น โหมด comfort เนี่ยนะครับเขาจะเตี้ยลงจากปกติประมาณ สิบ มิลนะ แล้วก็ถ้าเกิดขับไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เตี้ยลงอีก สิบ มิล และถ้าเกิดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เตี้ยลงอีก ยี่สิบ มิลนะครับเขาก็จะปรับตามเขาเรียกว่าตัวแรงต้านต่างๆด้วยนะครับ พูดถึงแรงต้านต้องบอกเลยว่า EQS คันนี้นะครับ เรื่องของ Aerodynamic ดีมากๆนะ ค่าสัมประสิทธิ์หรือ ซี ดี เขา ศูนย์จุดสอง เองนะครับ น้อยมากๆ ถือว่าลู่ลมแล้วก็ทำให้การกินกระแสไฟฟ้าเนี่ยน้อยด้วยนะครับ ตัวถังประมาณนี้หรูหรา นะแต่ก็ผมพูดตรงๆ คือหรูหราแต่ไม่ได้สุดเหมือนพวก S-Class คือเป็นหรูหราแล้วมีลุคที่เป็นแบบสปอร์ตหน่อยนึง โอเคเรามาดูดีไซน์ก่อนละกัน ในส่วนของฝากระโปรงผู้ชม นี่เลยรุ่นนี้นะครับ ฝากระโปรงยกเส้นมาแบบนี้ คือตั้งแต่เสา A คุณสังเกตไหมป่ะเสา A ก็จะ slope ลงมา แล้วก็รับกับตัวฝากระโปรง ฝากระโปรงนี่เปิดไม่ได้นะ รถไฟฟ้าคันนี้ ฝากระโปรงเปิดไม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณเข้าไป service ที่ศูนย์บริการ คุณเปิดเองไม่ได้นะครับ แผ่นตรงนี้ตั้งแต่ชิ้นตรงเนี้ยมาถึงตัวโป่งซุ้มล้อเลยนะครับ แล้วก็มาตีถึงโลโก้ Mercedes-Benz ที่เป็นสัญลักษณ์สีดำแบบนี้นะครับ ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยล้ำมาก ๆ เขาเรียกว่า digital light คือตอนนี้คุณอาจจะคุ้นชินว่าเป็นตัว Multibeam นะครับ เป็นตัวรุ่นอื่น ๆ อะไรอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ย Multibeam ถือว่าล้ำสุด ๆ แล้วแต่ digital light เนี่ยเขาบอกว่าส่องได้ไกลกว่า หกร้อยห้าสิบ เมตร และที่สำคัญนะ ที่ต่างประเทศเวลาเขาเชื่อมต่อตัวรถเนี่ย ตัวรถคันนี้นะครับ เป็นแบบ โอ ที เอ ด้วย Over the Air ก็คือหมายความว่าเวลามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับ ไม่ต้องเข้าศูนย์ เขาอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตที่รถคันนี้มีซิมติดไปด้วย อัปเดตให้ auto เลย เหมือนคุณใช้ iPhone เหมือนคุณใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเลย อัปเดตได้ทุกเมื่อถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะ อัปเดตมีเวอร์ชันใหม่แก้ไข bug นู้น bug นี้ เหมือนคุณใช้คอมเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าที่บอก digital light นอกจากส่องสว่างแล้วนะครับ เวลาไปสมมติขับที่ต่างประเทศนะครับ ด้านหน้ามีเขาเรียกว่าทางการทำทางหรือมีอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวไฟเขาจะแปลนะฮะตัวก้อนของ แอล อี ดี เนี่ยปรับให้เป็นไอคอนต่างๆ เช่นถ้าเกิดมีอุบัติเหตุ เขาก็จะยิงเป็นรูปเหมือนแบบเครื่องหมายอุบัติเหตุอยู่กลางถนน ไม่ได้เห็นแค่คนขับ เห็นทั้งหมดเลย จะเป็นเหมือนแบบโลโก้ อันนี้ล้ำมากๆ แต่ในไทยเนี่ยนะฮะ ก็ต้องพูดตามตรงว่าเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆ มันยังไม่ได้ครอบคลุมมาก ก็อาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ digital light เป็นแบบนี้ภายในโคม โอ้โห นี่มันเริ่มเทิมซึ่งผมเชื่อว่าตระกูล อี คิว เนี่ยนะครับหน้าตาจะประมาณนี้ทั้งหมด ล้ำมากล้ำมาก แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ส่วนไฟ Daytime Running Light เนี่ยตั้งแต่ขอบด้านบนเลย นี่ความเป็น EQS ก็มีเขาเรียกว่าเชื้อสายความเป็น S อยู่เหมือนกัน คือ Daylight จะมี สาม ขีด แต่เนี้ยขีดเล็กๆ หนึ่ง ขีด สอง ขีด สาม ขีด และด้านบนลากยาวไป ถึงกระจังตรงนี้เลยนะ ลากยาวเชื่อมกันเลยระหว่างไฟหน้ากับกระจังหน้าเป็น Daytime Running Light ทั้งหมดนะครับ กรอบตรงนี้เป็นตัวโครเมียม ส่วนกระจังหน้าตรงนี้หลายคนบอกเฮ้ยแล้วไม่ได้เจาะเหรอนะส่วนใหญ่คือถ้าเกิดเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเรื่อง Air Intake เขาไม่ต้องใช้อยู่แล้วเขาไม่มีเครื่องนะครับแล้วเรื่องหลัก Aerodynamic จะทำอย่างไรมันตันแบบนี้บอกเลยว่ามันเหมือนหัวกระสุน คือขับไปเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยลมก็จะตีออกหมดเลยนะพอไม่ฉะนั้นเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยหรือ ซี ดี เนี่ยไม่ได้ ศูนย์จุดสอง หรอก กระจังหน้าตรงนี้เขาเรียกว่า Mercedes Star Grille นะจะตันแบบนี้เลยโลโก้ภายในก็จะมีความวุบวับ มีไฟวิ่งแล้วก็โลโก้ภายในเนี่ยจะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz อย่างสวยเลยนะครับ และตรงนี้โลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่ ฝังไปด้วยพวกเรดาร์ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Keeping นะระบบช่วยเบรก ระบบแจ้งเตือนมีครบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งกล้องเนี่ยชัดมากๆ กล้องนี่คือเวลาขับไปเนี่ยเปิดได้ด้วย เพราะว่าสมมุติขับขับไป แล้วเขาจับได้ว่า map ตรงเนี้ยนะฮะเป็นเส้นทางที่เราต้องเลี้ยวไป เขาจะเปิดกล้องเข้าไปที่จอขนาด สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้วแล้วจะเป็นกล้องจริง แล้วจะบอกเหมือนคุณเล่นเกมเลย สมัยก่อนถ้าเกิดคุณเล่นเกมแล้วเวลา tutorial อ่ะที่แบบว่าเลี้ยวซ้ายนะโค้งตรงนี้แล้วมันจะเป็นเส้นสีฟ้าวิ่งให้ไปเลี้ยวซ้าย มันจะขึ้นแบบนั้นเลยนะครับอันนี้กล้อง แล้วก็ชุด bumper ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตามสไตล์ของ เอ เอ็ม จี Body Styling นะฮะก็จะเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยหนึ่งคือ EQS เนี่ยต่างประเทศเขาจะมีหลายรุ่น แต่ในไทยเนี่ยเขาทำตลาดด้วยโฉมแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็น gloss black ตรงนี้เป็นเซนเซอร์ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะฮะและตรงเนี้ยเป็นช่องดักอากาศ อาจจะระบายเรื่องนู่นเรื่องนี้นะฮะอันนี้คือด้านหน้าตรงของ EQS สวยนะ เอาจริง Daytime Running Light ขอบแบบนี้นะครับ ไฟหน้าดิจิตอล แอล อี ดี กระจังหน้านะครับ Mercedes Star Grille นะแล้วก็การตกแต่งภายนอกเนี่ยเป็น AMG Body Styling นี่สวย ทรงแบบหัวกระสุนหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนตัวล้อไม่ต้องสงสัย รถไฟฟ้านะล้อแปลกๆนิดนึงคือเป็นลายก้านแบบนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องการต้านลมช่วยเรื่องการนู่นนี่นั่นนะคุณสังเกตไหมพวกรถไฟฟ้ารถ Plug-in Hybrid เนี่ยล้อลวดลายเขาจะแปลกๆนิดนึงไม่เหมือนล้อที่แบบเราเคยใช้กันนะอันนี้เช่นเดียวกันนะครับคุณดูก้านดิ บอกเลยก้านแบบนี้นะ เด็กล้างรถร้องไห้เลยนะฮะแล้วก็สเปคของเขานะครับเป็นล้อขนาด สองหกห้าสี่ศูนย์ แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะดิสเบรกสี่ล้อด้วย แล้วก็เรื่องของหลัก Aerodynamic เวลาคุณวิ่งมา Air Intake เข้ามาข้างในตรงนี้ปุ๊บมาออกด้านข้างจริงตรงนี้ จะเป็นม่านนะครับคือ Mercedes-Benz เป็นแบบนี้ทุกรุ่น พอเป็นม่านลมมากั้นไว้ เวลาคุณวิ่งเร็วๆ ล้อเขาปั่น ก็จะเหมือนพัดลมมีลมออกมา พอมีม่านมากัน มันก็จะช่วยเรื่องเสียงรบกวน ช่วยเรื่องของหลัก Aerodynamic คันนี้ดีมากๆ ยิ่งรถไฟฟ้าเนี่ยหลัก Aerodynamic ดีๆเนี่ยมันทำให้ range การวิ่งไกล แล้วก็เวลาวิ่งไปเนี่ยมันลดเขาเรียกว่าลดการเสียไฟฟ้าไปเยอะ คันนี้มันถึงวิ่งได้ไกลขนาดนี้ แบตใหญ่ด้วยหลัก Aerodynamic ดีด้วย ด้านหน้าประมาณนี้เห็นปะทรงเขาจะเป็นแบบกระสุนกระสุนนิดนึงอ่ะเนี่ยนี่คือ Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus นะฮะกรอบหน้าต่างต่างๆเป็นโครเมียม ด้านล่างเป็นโครเมียมนะฮะตรงนี้เขียน EQS แบบนี้เลย ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ มีกล้องซ่อน แล้วก็ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตรงนี้เป็นสีดำ gloss black ติดตรงนี้ ฝั่งขวาก็จะมีติ่งตรงนี้ บางคนบอกว่า เฮ้ยพี่โคก ตรงนี้คืออะไร ไม่ต้องสงสัย ต้องปลดล็อกก่อน กุญแจแบบนี้ก็เหมือนพวก S-Class ตัวใหม่ ปลดล็อกก่อน ปั๊บ กดตรงนี้ดิ นี่ ที่เติมที่ฉีดกระจกหน้า ซ่อนตรงนี้นะ เพราะว่าฝากระโปรงเขาเปิดไม่ได้ไง ที่เติมก็คือเทน้ำลงไปตรงนี้เลย ปั๊บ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 แล้วก็ปิด แค่ที่เติมที่ฉีดกระจกหน้ายังล้ำเลยเห็นปะ EQS ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า นะครับเนี่ยเรามาให้ดูมันมีแค่ด้านขวานะฮะด้านซ้ายจะเรียบๆแต่หน้าสวยนะโอเคแล้วก็ความน่าสนใจของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราล็อกรถนะฮะตัวที่จับเนี่ยมือจับต่างๆจะเป็นแบบนี้จะเรียบไปกับประตูนะครับเราพกกุญแจไว้นะฮะเรากดไป มันก็จะล็อกรถหรือถ้าเกิดเราจับตรงนี้ อันนี้คือปลดล็อกมันก็จะเลื่อนออกมาแบบนี้แล้วตอนกลางคืนเนี่ยขอบตรงนี้จะมี ambient light สีขาวเปิดประตูออกมา น่าเสียดายนิดนึงนะครับอันนี้เวอร์ชั่นประกอบต่างประเทศนะ ยังไม่มีประตูดูดนะแต่ S-Class มี โอเคนะครับนี่ด้านข้าง เดี๋ยวพาไปดูในลำดับถัดไปทีนี้เรามาดูคากันดีกว่าหลังคารุ่นนี้นะครับเป็นตัว Sunroof นะเป็นกระจกที่กินมาประมาณตรงนี้เลย นะเรียกได้ว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับรุ่นนี้ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันล่าสุดแล้วด้วยสามารถสั่งงานด้วยเสียงเปลี่ยน Ambient Light ต่างๆสวยงามมากเดี๋ยวพาไปดูจอนะครับแล้วก็ฝั่งขวานี้จุดชาร์จ จุดชาร์จไฟ นี่นะครับหลักการใช้งานง่ายๆนะครับก็คือรุ่นนี้รองรับทั้ง เอ ซี ดี ซี ถ้าเป็น ดี ซี หรือ Direct Charge เนี่ยชาร์จเร็วที่สุดเนี่ยคันนี้รองรับ สูงสุดถึงสองร้อยกิโลวัตต์เลยแต่ในไทยนะครับอ่าสองร้อยกิโลวัตต์ยังไม่มีส่วนใหญ่จะเห็นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับก็เร็วที่สุดแล้วในไทยแต่ถ้าเกิดคุณชาร์จสองร้อยกิโลวัตต์เนี่ยคันนี้ถ้าเกิดไฟหมดเกลี้ยงเลยชาร์จสองร้อยกิโลวัตต์ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง นาทีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้อีก ห้าร้อยถึงหกร้อย โลสบายๆนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงสเปคนะครับการชาร์จบ้านเราอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังเลยว่าเจ้า EQS คันนี้นะครับถ้าเกิดคุณชาร์จแบบ เอ ซี นะครับความความการชาร์จความแรงของ เอ ซี ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ที่เราใช้กันปกติทั่วไปเนี่ยนะครับชาร์จเต็มร้อยเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะแต่ถ้าเกิดชาร์จ เอ ซี แบบ สิบ กิโลวัตต์เหมือนบ้านเราเนี่ยเสียบกับปลั๊กไฟบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับชาร์จเต็มก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง นะครับส่วนอย่างที่บอกนะถ้าเกิดคุณชาร์จแบบ สองร้อย กิโลวัตต์เลยนะฮะใช้ระยะเวลา ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ด นาที ซึ่งในไทยเนี่ยมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ การใช้งานนะครับถอดสองบ้างแบบนี้ถ้าเป็น ดี ซี แล้วเวลาคุณจะปลดล็อกการชาร์จเนี่ยมันมี step นิดนึงเวลาคุณจะปลดล็อกเนี่ยคุณดับตัวรถก่อนนะฮะแล้วคุณก็กดตรงนี้พอตรงนี้มันเป็นสีขาวเราค่อยถอดนะถ้าเป็นสีน้ำเงินคือมันยังชาร์จอยู่ นี่นี่ต้องระวังนิดนึงเนาะเรื่องไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยคืออันตรายและเรายังไม่คุ้นชินกันคุณผู้ชมบอกตรงว่าเรายังไม่คุ้นชินการใช้งานรถไฟฟ้าแต่ในอนาคตมาอยู่แล้วไม่ต้องกลัว นะฮะล้อด้านหลังด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ตัวสเปคของเขาเนี่ย สองหกห้าสี่ศูนย์ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะสเปคเดียวกันไม่ได้แตกต่างกันแต่อย่างใดดิสเบรกสี่ล้อนะครับการเก็บงานโป่งซุ้มล้อต่างๆหายห่วงหายห่วง นี่ โอเคนะฮะเห็นป้าเสา C มันจะ คูบคูบ slope slope แบบนี้ เนี่ยประมาณนี้เลย นะครับไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ารถคันนี้มันลู่ลมมากนะกระจกด้านหลังนี่ก็จะ ลู่ประมาณนี้นะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ข้างในนะครับแล้วก็กระจกหลังมีพวกไล่ฝ้าครบอันนี้มีสปอยเลอร์มาให้เล็กๆด้วยสีเดียวกันกับตัวรถไฟท้าย แอล อี ดี แบบยาวตรงนี้จะเป็นเกลียว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นเกลียวตรงนี้ยาวลากเชื่อมกันเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ คุณดูไฟท้ายดิ เอ้ยมันดูล้ำๆดีนะ มันดูแบบปุกลุกเหมือนกันนะส่วนตรงนี้ EQS สี่ห้าศูนย์ plus นะโลโก้ Mercedes เวลากดเข้าไปก็จะเปิดเรื่อง trunk หลังนะเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันตรงนี้เป็นตัวโครเมียม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็น gloss black เป็นเขาเรียกว่า diffuser ซ้ายขวาตรงกลางไม่มีนะจะเป็นแบบนี้ เรื่องของหลัก aerodynamic ใต้ท้องรถอะไรต่างๆ ตืบอยู่เหมือนกัน นี่คือด้านหลังตรงมุมเนี้ยทรงมันแบบล้ำมากๆเลยอ่ะเวลาเปิดตรงนี้ ไฟฟ้านะเปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็องศาการเปิดเนี่ย มันจะเปิดทั้งกระจกแบบนี้ แล้วก็นี่ห้องสัมภาระ เฮ้ย สัมภาระกว้างมากของกองถ่าย มันจะเน้นแบนแล้วก็ยาวนะฮะประมาณนี้มีตะขอมีอะไรมาให้ครบเนาะที่ชาร์จเขาก็มีมาให้นี่ emergency charge สายชาร์จที่เสียบกับตัวบ้านนั่นแหละ แต่แนะนำรถนะฮะ แบตขนาด ร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ hours นะ แล้วก็ติดตั้งตรงพื้นรถเนี่ย ใหญ่มากนะ ร้อยเจ็ด เนี่ย แนะนำว่าชาร์จพวก direct ดีกว่านะ ดี ซี เนี่ยมันจะเร็วมากๆ โอเค ทีนี้เราเปิดระบบไฟให้ดูดีกว่า ตรงนี้ เปิด ภายในเนี่ยบอกเลยว่า มันล้ำมากๆ มันไม่ มันไม่เหมือน Mercedes-Benz ที่เราคุ้นชินกันอะนะครับ กระจกแบบ frameless นี่แบบนี้นะฮะไร้กรอบแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะ อันนี้ Burmester รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมเครื่องเสียง Burmester สิบห้า ลำโพงนะ ด้านบนจะเป็นสไตล์แบบสปอร์ตนิดนึงนะ stitching สีแดง แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็น Alcantara สีดำตรงนี้ ambient light ขอบนี้แยกออกมานะครับ แล้วก็ที่ปรับเบาะนั่งเนี่ยไม่ใช่แบบกดดันนะ เป็น touch screen เนี่ยกดตรงเนี้ยดันไปหน้า กดลงกดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย memory มาให้ สาม จุดมีการปล่อยลมจากเบาะนะที่เปิดประตูล็อกรถปลดล็อก อันนี้ลำโพง Burmester ที่เท้าตรงนี้ก็เป็นสีเดียวกัน มันเป็นวัสดุแบบแปลกๆนะนะครับ เป็นแบบผ้า เป็นแบบอะไรที่มันดูแบบแข็งแรงดี ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุคล้ายๆลายไม้ ลายไม้เปิดเนื้อเปิดนะครับ กระจกลงไฟฟ้า one touch สี่บานนะครับแล้วตรงนี้มีมือจับ เนี่ย มือจับได้ ก็คือเวลาจับเนี่ยปิดได้แน่นหนาดี นี่เปิด trunk หลังที่วางของนะ บันได Mercedes-Benz แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็ที่คุ้นเคยกันเป็นออร์แกนนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ย จะเป็นทรงแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ ดูล้ำๆแล้วก็แปลกๆ stitching สีขาวเนาะ แล้วก็ทรงเบาะประมาณนี้นะมีดันหลังมีอะไรแล้วก็ belt เป็นสีดำเนาะ ไม่ใช่สีแดงแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทรถแล้วก็จะบอกสตาร์ทก็ไม่ได้ เปิดระบบไฟ นี่เหยียบเบรก ปุ่มอยู่ตรงนี้ เปิดระบบกูดูจอนะ โอ้โห ดูแล้วดู Head on Head up ครบเลย ดูไฟฉุกเฉินดิ วันนี้ไฟเลี้ยวที่ฝาครอบกระจกมองข้าง แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้า นี่เนี่ยไฟ daylight เห็นป่ะ เป็น สาม บั้งตามสไตล์ S-Class นะครับ และนี่ไฟเลี้ยวนะไฟหน้าอยู่ริมนี้ เนี่ย daylight daylight ซึ่งเวลาคุณไม่เปิดไฟหน้าหรือไฟฉุกเฉิน ไอ้ตรงสีเหลืองจะเป็นสีขาวแทนอ่ะด้านท้ายด้านท้ายผมว่าไฟท้ายสวย เป็นแบบสามมิติเห็นป่ะ เนี่ยคุณดูดิ เป็นเกลียวคลื่นแบบเนี้ย มุมเนี่ยจะเป็นเกลียวมากนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี Light Guide นี่ ยาวแบบนี้ ฝั่งนี้นะตัดหมอกหลังด้านล่างไฟเลี้ยว แอล อี ดี ดูโคตรล้ำเลยนะฮะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูภายในกันต่อว่า EQS สี่ห้าศูนย์ Plus เนี่ยเป็นอย่างไรนะคุณดูเลย รถไม่สูงมากนะ แต่ความสูงของรถเนี่ยมันปรับได้ตามโหมด แล้วก็ตามการวิ่งตามความเร็วนะครับ ลง สิบ มิลลง ยี่สิบ มิลแล้วแต่นะ ทีนี้ไปดูภายในกันต่อ ประตูพาดูใช่ไหม พอสตาร์ทรถตรงนี้เป็น Ambient Light และคันนี้ Ambient Light โคตรสวย บางทีเราจับอย่างเงี้ยมันต้องจับอย่างนี้แล้วก็ปิด พอคุณขึ้นมานั่ง Ambient Light ขอบด้านบนตรงนี้นะ ตรงเนี้ยเวลาวิ่งเนี่ย เวลาขับรถเนี่ยมันจะวิ่ง และ Ambient Light เต็มไปหมดนะจอ สิบสองจุดสาม นิ้ววันนี้ถ้าเกิดเบาะนั่งโดยสารตรงนี้ไม่มีคนนั่งนะครับ แรงกดเขาไม่ถึง สิบห้า โล จอทำอะไรไม่ได้ เป็นจอโชว์เฉยๆนะครับ จอนี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว โคตรใหญ่เลยนะครับ เป็นจอที่แบบ <laughs> จอ touch screen นะ คือตรงเนี้ยมันเป็นจอแบบ hyper screen ต่อกันหมดเลย เนี่ย คุณดูดิ ผมเล่นไม่ถูกเลยอะเนี่ย charge range นะครับ home โคตรล้ำ เล่นอะไรเนี่ย เล่นไม่ถูกจริงๆเนี่ย ปุ่ม home setting ไหมอันนี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ และจอมันไร้ขอบแบบเนี้ยโคตรสวยเลย เนี่ย โหมดการขับขี่ต่างๆ คือมันชัดมากคุณดู เห็นป่ะ ต้องยอมรับว่าความล้ำสมัยยอม Mercedes-Benz จริง เนี่ยตรงนี้สวย ตรงนี้ช่องแอร์ กรอบด้านบนนับเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนผ้ามากกว่าที่เป็นของประตูอะเป็นสีเทาๆ stitching แดง ตรงนี้เป็น ambient light ตรงนี้มีช่องแอร์ แล้วก็กระจกเนี่ยทั้งแผ่นเลยคุณดูดิ มีข้อสังเกตนิดนึง อันนี้ผมพบ ผมรู้สึกว่าจอตรงมาตรวัดตรงนี้ระยะมันยกไป คุณดูดิ เนี่ยผมนั่งเห็นป่ะ เนี่ย รู้สึกว่ามันยกไป เนี่ย แล้วผมรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันมันนั่งแปลกๆเนี่ย เนี่ยคุณดูดิ อันนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสอง เห็นป่ะ คุณดูดิ เรื่องของพวงมาลัย นี่คือผมนั่งเซตใช้งานจริงนะ เห็นป่ะ จอมันเชิดขึ้นอย่างเงี้ยทำให้เวลานั่งเนี่ย เราต้องปรับให้เบาะมันสูงขึ้น มันจะทำให้ เฮ้ยทำไมมันมันต้องสูงขนาดเนี้ย มันเหมาะกับคนตัวสูงหรือเปล่า เออ มันประมาณนี้ นี่คือข้อสังเกตตอนแรกเข้ามานั่งแล้วจะตกใจว่าทำไมมันองศามันประมาณนี้ แล้วก็จอมาตรวัดอันเนี้ยเป็นดิจิตอลที่เห็นแดงๆกับพี่ไม่ต้องสงสัย เขามีกล้องคอยสอดส่องคนขับ ถ้าเกิดขับขับไปอยู่แล้วใช้ความเร็วสูง แล้วเราสลบเราหลับตาหรือเราคอพับ รถจะเปิดโหมดนะครับ autonomous ก็คือ รักษารถให้อยู่ในเลน แล้วค่อยๆนะเบี่ยงซ้ายรถจอดให้เพื่อบางคนแบบหัวใจวายหรืออะไรเงี้ยจะได้ปลอดภัย เฮ้ยนี่ชื่นชม แต่ถ้าเกิดเราไม่สลบหรือเราไม่หลับเขาไม่ทำงานนะ ก็จะเป็นแบบ adaptive cruise อะไรปกติ แต่ถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยสลบหัวใจวายอย่างเงี้ยเขาจะขับเองนะครับ หน้าจอประมาณนี้ โคตรล้ำเลยดิดิจิตอลเต็มระบบ นะครับพวงมาลัยก็เป็นเวอร์ชันใหม่ของเขาตรงนี้เป็นหนังนะฮะ Nappa สี่ก้านแบบนี้ เขาเรียกว่าพวงมาลัยปีกแมงปอ touch screen เพิ่มเสียงลดเสียงปรับจอนะครับ เป็น touch ก็ได้ แล้วก็อันเนี้ยปรับจอฝั่งนี้ อันนี้พวก Adaptive Cruise เซตระยะห่าง เซตความเร็ว ล็อกความเร็ว ตัวนี้เป็นก้านตัด นะครับ จอตรงนี้ใหญ่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ R ให้ดู นี่ตรงนี้แล้วก็ Paddle Shift ไม่ใช่ Paddle Shift นะเป็นมันมันเป็นโหมด คือเวลาขับขับไปเข้าเกียร์ D พอเป็น D D ลบอย่างเงี้ย หมายความว่าเวลาขับขับไปแล้วเรายกเท้าจากคันเร่ง หรือยกเท้าจากเบรกเนี่ยแรงดึงมันจะเยอะ มันจะช่วย generate ไฟฟ้ากลับนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบวก บวกก็จะไหลเลย ต้องระมัดระวังนิดนึง ปกติก็คือ D มีแรงคล้ายๆ engine brake เล็กน้อย แต่ถ้าเกิด D ลบเนี่ยหนักมาก นะครับ แต่มีข้อสังเกตตรงที่ผมรู้สึกว่ารถคันนี้ราคาไม่เบานะ แต่ก้านไฟ มันดูก๊อกแก๊กไปนิดนึง เห็นปะกับก้านเกียร์เนี่ยมันดูบางไปนิดนึง คือถ้าเกิดก้านเกียร์นี่อยู่ในพวก เอ สองร้อย พวกอะไรที่เป็นแบบรุ่น entry เนี่ยผมไม่ว่าเลย แต่คันเนี่ยมันเป็นรุ่นที่แบบเป็นรุ่นล้ำอนาคตเป็นตัวท็อปนะ เออผมรู้สึกว่าเออมันมันบางไปนิดนึง เนี่ย โอเคนะครับ เข้าเข้าเกียร์ P เข้าเกียร์ R กูดูกล้อง เห็นป่ะแล้วผมลองถอยดู นี่ผมลองถอยดู เห็นป่ะ โคตรชัดเลย ดูดิ อ่ะ เดินหน้า ดูดิ ดูดิ นี่คือกล้องแบบเรียลไทม์เลยนะ เห็นป่ะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เนี่ย แล้วก็ Head Up Display ด้านบนนะครับ ก็บอกเรื่องความเร็ว บอกเรื่องโหมดการขับขี่ต่างๆ นะฮะเขายิงจากด้านล่างตรงนี้ โอเคนะ ตรงนี้เป็นหนังแบบ Alcantara Stitching สีขาว เปิดลงมาตรงนี้ ตัว ยู เอส บี Type C สอง ช่องในนี้นะ เป็น Wireless Charge ที่วางแก้ว สอง จุดเป็นแบบนี้ เอ้ย ล้ำแปลกตาดี อันนี้ที่วางของ เฮ้ย เยอะนะ ที่วางของนี้ใหญ่ แล้วก็คอนโซลตรงนี้แปลกๆ โหมดการขับขี่ นี่ โหมดการขับขี่ก็จะมีทั้ง นี่ Eco Comfort Sport Individual ไฟฉุกเฉิน อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ อันนี้เปิดเครื่องเสียง อันนี้ mute เสียง อันนี้ปุ่ม Push Start นะครับ อันนี้คือ อี คิว นะฮะ ก็เนี่ยเซตการใช้ range ต่างๆ ตอนเนี้ยรถเหลือประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ วิ่งได้ราวๆ สี่ร้อยสิบห้า โล ไกลนะ เนี่ยกลับกรุงเทพได้สบายๆเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดมา ยู เอส บี Type C สองจุด Type C สองจุดนะเรืองแสงแล้วก็ไม่มีอะไร แต่ตรงเนี้ยที่คุ้นเคยกันของ Mercedes-Benz โอเค ด้านล่างตรงนี้วางของได้เยอะมาก เนี่ยคอนโซลด้านบน ด้านล่างวางของได้อีกนะฮะ Type C อีก สอง จุดอู้ดูตรงนี้ดิโอ้วางของได้เยอะคือความอเนกประสงค์คุณผู้ชม เนี่ยพอมันเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยเรื่องของเพลาเรื่องอะไรเขาไม่ต้องมีไง เออ ตรงนี้เป็น Burmester แล้วตรงนี้คือเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือระบบไฟมีออโต้มีอะไรครบ ตัดหมอกหลังอะไรต่างๆ ประมาณนี้ นี่นี่คือแดชบอร์ด ดูการยกดิ เห็นปะประมาณนี้ นี่คือมุมมอง เห็นปะคุณดูจอดิ เนี่ยการนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วคุณดูจอ เนี่ยมันยกมันเชิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เราแบบแปลกๆนิดนึง ถ้าเราขับรถแบบเครื่องเบนซินหรือดีเซลมาอาทีนี้ประตูหลังนะครับ กระจก frameless เหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นวัสดุเดียวกันมี ambient light มือจับตรงนี้เหมือนกันนะ เป็นลายไม้หน้าเปิดนะครับ ตรงนี้เป็น stitching แดง Mercedes-Benz เบาะนั่งเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูหรูหราเหมือน S-Class นะครับ เป็นเบาะแบบปกติ แล้วก็มันไม่ได้นั่งสบายเหมือน S-Class นะ แต่ถามว่าลำบากมันไม่ได้ลำบาก แต่แค่แบบถ้าเทียบกับ S-Class นะครับ แต่เนี่ยมันจะแบบหลังชันๆนิดนึงนะครับ เบาะนั่งประมาณนี้อ่ะแต่เบาะจมนะ คือพอนั่งแล้วเนี่ย ก้นมันจุ๊บลงไปเลย นี่คือมุมมองของแผงแดชบอร์ดจากตอนหลัง ไม่มีอะไรเลย มีแค่จอ Hyperscreen ควบคุมทั้งหมดที่จอ แล้วคุณดูเห็นป่ะ จอเนี่ยสูงมาก เห็นป่ะ จอเนี่ยสูงมาก ด้านหลังนะครับ แอร์อีก สอง โซน เราปรับเซตเองได้แบบนี้เลย มีช่องแอร์ตอนหลังด้วย นี่นะครับ เป็นที่วางแก้ว เป็นที่วางแขน อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู นี่คุณผู้ชม นี่คือ Cokey P ใน Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus ตรงนี้มีช่องแอร์ และนี่ผมนั่งนี่เบาะนั่งเซตใช้งานจริง คุณดู legroom คุณดู headroom headroom เนี่ยเหลือไม่เยอะแต่ legroom เยอะมาก นั่งไขว่ห้างสบายๆ แต่รู้สึกว่าตรงเนี้ยเสา C มันทึบไป มันตามสไตล์รถที่แบบสปอร์ตสปอร์ตหนึ่งมันทำให้รู้สึกว่ามันมันไม่ได้โปร่งเหมือน S-Class นะ แต่มันนั่งสบายอยู่นะ แต่แค่แบบมันอาจจะเนี่ยทัศนวิสัยดูกระจกหลังเห็นป่ะ มันจะไม่ได้ใหญ่มาก มันจะทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนึงและที่สำคัญก็คือรถไฟฟ้ามันล้ำมากๆนะครับ ทีนี้เรื่องของระบบความปลอดภัยเรื่องของระบบเทคโนโลยีต่างๆ จัดเต็มนะฮะไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Keeping ออกนอกเลนแจ้งเตือนดึงกลับนะครับ กล้องมองรอบคัน Blind Spot นะเซ็นเซอร์หน้า หก หลัง หก นะฮะ รวมไปถึงเรื่องของระบบช่วยเบรก ระบบแจ้งเตือนและที่ผมบอกไปว่าเขามีกล้องคอยจับคนขับ ถ้าเกิดขับขับไปเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ความเร็วสูงๆ แล้วเราหลับ เราคอพับ เราหัวใจวายเราสลบนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาจะควบคุมตัวรถให้เอง ให้มันปลอดภัยที่สุด เออ นี่กับราคาเท่านี้นะ ผมว่าน่าจะ เจ็ด ล้านกว่าๆ ไม่เกิน แปด ล้าน เฮ้ย มันเป็นรถแห่งอนาคตว่ะ ต่อไปเนี่ยเราต้องใช้รถแบบนี้อยู่แล้วนะ อยู่ที่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะ อ่ะพร้อมเมื่อไหร่นะเรื่องเสาชาร์จเรื่อง infrastructure ต่างๆ ก็สรุปโดยโดยรวมประมาณนี้ ผมเปิดเรื่องของฝากระโปรงให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าฝากระโปรงรถก็เปิดไม่ได้ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus นะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ผลิตมาตั้งแต่แพลตฟอร์มแล้วนะ ไม่ใช่ว่าใช้แพลตฟอร์มร่วมกันกับใคร เป็นรถไฟฟ้าตั้งแต่กำเนิดเลยนะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ไกล หกร้อย ไปปลายถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่การใช้งานก็ไกลมากนะวิ่งไปกลับพัทยายังไม่ต้องชาร์จเลยวิ่งไปกลับเขาใหญ่ยังไม่ต้องชาร์จเลย สบายๆ ผมว่านี่คือรถแห่งอนาคต แล้วก็ความล้ำสมัยเขาคือ Mercedes-Benz ในยุคใหม่ที่หลังจากเนี้ยคุณน่าจะเจอ ต่อๆไปนะครับ ทั้งกระจังหน้าทั้งไฟหน้า digital light ทั้ง ไฟท้ายทั้งล้อ ทั้งภายใน Hyperscreen ผมว่าหลังจากเนี้ยมันเป็นเบนซ์ยุคใหม่แล้วนะทีนี้เดี๋ยวรอรุ่นนี้ประกอบในไทยแล้วก็เปิดราคาเปิดตัวอีกทีว่าจะราคาเท่าไหร่คาดว่าประมาณ เจ็ด ล้านกลางๆ หรือเปล่าไม่แน่ แต่ไม่เกิน แปด ล้านชัวร์ๆนะครับเป็นคุณผู้ชมมีตังค์เจ็ดล้าน แปด ล้านซื้อไหมน่าสนใจไหม หรือซื้อรุ่นไหนมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว พี โอ วี ให้ชมกันด้วยว่าขับเป็นยังไงศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมมาประมาณ หก วิกว่าๆเดี๋ยวไปลองดูกันว่าคล่องตัวขนาดไหนนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดไปแล้วครับ สวัสดีครับ